สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ ทักทายกันในเช้าของวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานที่ไก่ได้เมื่อคืนนะคะ ฝนตกแฮงไก่ก็เลยไปไต่อึ่งทางเพชรบุรีนำเพิ่นค่ะ แต่ว่าช่วงถ่ายมันก็ ช่วงที่ว่าเฮาไปจับมันก็ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะพี่น้อง ฝนตกเนาะค่ะ เบิ่งนี่ล่ะค่ะ อึ่ง มีแต่โตไข่ไข่พี่น้องมื้อนี้ มันเป็นอึ่งแห้งเป็นส่วนหลายนะคะ เพราะว่าน้ำบ่ได้หงเนาะ แล้วเพิ่นก็ไต่ออกมาจั่งซี้ ก็จับเอาก็มีแต่อึ่งโตเมียเลย ไข่เต็มท้อง แล้วก็ได้เขียดพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เขียดก็สิมีเขียดโม่เขียดน้อยนะคะ มันนั่นบ่ได้มีเวลานั่งจับเขียดน้อยนี่ก็คือแบบเข้าคู่เต็มเนินดินเลย ทางนี้ก็เป็นเขียดที่ว่าไก่ขังใส่กันไว้มันทับกันตายค่ะ เบิ่งมีแต่ตัวไข่ๆ โอ้ย อยากให้พี่น้องมาจับนำเด้ค่ะ แต่ว่ามันนี่เนาะ ผู้อยู่บ้านไกลๆก็สิบ่ได้มาเนาะ ผู้ใดเพิ่นอยู่ใกล้แถวเพชรบุรีเมื่อคืนมันก็พากันได้ผู้ละหลายอยู่ค่ะ นี่ไก่ไปหลังเพิ่นก็ได้พอต้มอยู่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปต้มอึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ